วันนี้ nicky มีหัวข้อที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฝึกสมาธิมาฝากกันค่ะ นั่นคือสมาธิกับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการฝึกสมาธิไม่เพียงแต่ทำให้จิตใจสงบ แต่ยังมีประโยชน์ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มากมาย ทั้งการลดความเครียด การปรับปรุงความจำ และการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง วันนี้ nicky จะพาทุกคนไปดูผลงานวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สมาธิกับการลดความเครียด งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายฉบับได้พิสูจน์แล้วว่าการฝึกสมาธิสามารถลดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาหนึ่งจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่าการฝึกสมาธิแบบมีสติ Mindfulness Meditation เป็นระยะเวลา แปด สัปดาห์นั้น สามารถลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ที่ฝึกสมาธินั้นมีอารมณ์ที่แจ่มใสขึ้น มีความรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขมากขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ สมาธิกับการปรับปรุงความจำ นอกจากการลดความเครียดแล้ว การฝึกสมาธิยังช่วยปรับปรุงความจำได้อีกด้วยค่ะ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ได้ทำการทดลองกับกลุ่มผู้สูงอายุที่ฝึกสมาธิเป็นระยะเวลา สาม เดือน ผลการทดลองพบว่าความสามารถในการจดจำข้อมูล และการเรียกคืนความจำนั้นดีขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าสมาธินั้นสามารถเสริมสร้างการทำงานของสมองได้จริงๆค่ะข้อที่สามนะคะ สมาธิกับการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเยลพบว่าการฝึกสมาธิสามารถลดการทำงานของเครือข่ายสมองที่เกี่ยวข้องกับความคิดที่ฟุ้งซ่าน หรือ Default Mode Network ส่งผลให้สมองเพิ่มความสามารถในการมุ่งเน้นไปที่งานที่เรากำลังทำอยู่ได้มากขึ้น ได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ที่ฝึกสมาธิเป็นประจำจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลในสมองได้ดีขึ้น มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ฝึก ซึ่งความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลในสมองนั้น จะทำให้ผู้ที่ฝึกสมาธิมีความสามารถที่ดีในการตัดสินใจ การแก้ไขปัญหา และมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เห็นไหมคะว่าการฝึกสมาธินั้นมีประโยชน์มากมาย ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ทั้งการลดความเครียด การปรับปรุงความจำ และการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือทำอะไร การฝึกสมาธิเป็นสิ่งที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ และได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ และอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ